หยุดเดี๋ยวนี้นะ ปล่อยเขาได้ละ
แกคนสมัครงานนี่ ไม่ต้องมายุ่งเลยเรื่องนี้คนนอกไม่เกี่ยว
ทำไมจะไม่เกี่ยว ในเมื่อฉันรู้เห็นว่าเขาถูกใส่ร้าย
เธอเห็นอะไร
เสร็จยัง ไปเร็ว เธออะเป็นคนเอาเสื้อยัดใส่กระเป๋า ส่วนเธอ
ฉันเหรอ
ไม่ใช่ข้างหลังอะเธอเป็นคนคอยดูต้นทางให้
ไม่ ฉันถูกใส่ร้าย เข้าใจวางแผนดีนี่ พอตัวเองถูกจับได้ ก็เลยหาคนมาเป็นพยานให้งั้นเหรอ
ฉันไม่เคยรู้จักสามคนนี้มาก่อน ฉันก็พูดตามความจริง
เหรอ งั้นถ้าเกิดเธอเห็น แสดงว่าคนอื่นๆก็ต้องเห็นด้วยสิ ในโรงอาหารเนี้ย
ไม่กินหรือไง
มีใครเห็นกิฟเอาเสื้อใส่ในกระเป๋านารีหรือเปล่า เห็นไหม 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 มีใครเห็นบ้างไหม หืม เห็นหรือเปล่า ฮะ ถ้าถามว่าเห็นไหม
ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็น เธอเป็นพวกเดียวกัน เธอกล้าสาบานไหมล่ะว่าเธอไม่ได้ทำ ถ้าเธอไม่ได้ทำฉันก็ขอให้เธอรุ่งเรือง แต่ถ้าเกิดว่าเธอทำฉันก็ขอให้ฟ้าผ่าเธอตายโหง
กล้าไหมล่ะ เอาสิสาบานเลย
สาบงสาบานอะไร งมงาย ฉันไม่เอาด้วยหรอก งั้นโทรเรียกตำรวจมาสอบสวนเลย แล้วพวกเธอไม่ต้องกลัวนะ ฉันเป็นพยานให้เอง
ทำไมสารแน่จังอะ
นี่ทำอะไรอ่ะข้าวไข่ต้มของฉันอ่ะ
ห่วงเหรอ
เฮ้ยอย่า นี่เธอ หยุดไปนะ
ชีวิตของสาวโรงงาน
ไม่อยากให้ใครเดือดร้อน
เธอ เอาข้าวของกินมาปาทิ้งอ่ะรู้ไหมว่ากว่าจะปลูกข้าวได้แต่ละกอชูช่อได้แต่ละเม็ดมันลำบากแค่ไหน ทำแบบนี้ไม่เจริญหรอก
ปากดีนักนี่
ฉันยังไม่ได้ทำ อะไรเธอเลยนะ
ใช่ไง ยังไม่ได้ทำ เอามันมา หุบปาก แล้วก็ไสหัวออกไปจากโรงงานคะ
เอ๊ะเป็นไงล่ะ
ไปเดี๋ยวนี้นะ ไปซะ แล้วอย่ากลับมาที่นี่
คุณจะเอาความถูกใจมาประกอบการรับสมัครงานไม่ได้นะครับ
นี่คุณกำลังดูถูกลูกฉันอยู่นะ
ผมไม่ชอบใช้กำลังครับพี่ ผมไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ตั้ง
ยายจ๋า ยายเป็นอะไรอะ ยายอะ